สวัสดีครับทุกท่านนะวันนี้ก็วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับเราส่งมอบลูกค้านะครับลูกค้ามาตอนเย็นนะครับผมนะ มาตอนสี่โมงนะฮะสี่โมงกว่านะครับเกือบห้าโมงแล้วนะครับ ลูกค้ากำลังจ่ายตังค์อยู่นะครับก็เลยมา ลงคลิปนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเพราะว่าคลิกหนึ่งสองห้านี่นานๆมาทีนะครับรถมาน้อยมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ สำหรับ Honda Click หนึ่งสองห้า นะครับวันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสด รวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งสองห้า ตัวท็อปสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับนี่ฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ก็ลูกค้ามาตอนเย็นแล้วนะครับผมนะสำหรับ ลูกค้ามาซื้อเงินสดนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งสองห้า นะครับ คันนี้ลูกค้าก็จองไว้นะฮะ ก็จองไว้ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันนะฮะได้รถนะครับ วันนี้รถเข้ามานะก็เลย รีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับสำหรับ เพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่ชอบ Honda Click หนึ่งสองห้า นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะครับตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีเทานะฮะ แล้วก็มีสีแดงตรงนี้นะฮะจดทะเบียนนี้จะเป็นสีเทาแดงนะครับ นี่ฮะสีนี้สวยนะครับแล้วก็ ขายดีนะฮะแต่ว่ารถนี่มาน้อยมากนะฮะรถไม่ค่อยเยอะนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งสองห้า นะครับนานๆมาทีนะครับผมนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้สีเทานี่สวยนะครับสีเทาก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ แล้วก็สีแดงด้านนะฮะ Honda Click ตัวนี้ก็สตาร์ทด้วย Smart Key นะฮะหรือว่ารีโมทนะครับเนี่ยก็จะมีรีโมทให้นะครับนี่ มีรีโมทหนึ่งอันนะฮะแล้วก็จะมีตัวเปิดเบาะฉุกเฉินสองอันนะฮะแล้วก็ตัว บาร์โค้ดตรงนี้นะครับผมนะฮะ เนี่ยถ้าสตาร์ทด้วยรีโมทก็จะเป็น สวิตช์แบบนี้นะฮะกดรีโมทนะฮะบิดตรงนี้นะฮะกำเบรก กดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ Honda Click ก็จะมีระบบ Idling Stop ด้วยนะครับนี่ฮะ ระบบเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์นี่จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับนี่ฮะ สวยนะครับผมว่าทรงนี้สวยนะสำหรับ Honda Click หนึ่งสองห้า นะฮะ คันเล็กๆนะคันไม่ใหญ่มากนะฮะสำหรับ น้องๆหนูๆนะฮะที่ชอบแบบคันเล็กๆนะฮะ ก็จะมีคันใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นตัวคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะตัวนั้นก็จะเป็น สี่วาล์วนะฮะตัวนี้ก็จะเล็กกว่านะเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับนี่ฮะ สีเทาแดงนี่สวยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบ คันเล็กๆนะฮะเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะฮะ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับแล้วก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะฮะ สำหรับ Honda Click นี่มีหม้อน้ำด้วยนะครับผมนะนี่หม้อน้ำก็อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับส่วนน้ำมันเครื่องนะฮะ ครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะฮะพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ Honda Click หนึ่งสองห้า นี่ วงล้อนี่ขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับนี่ฮะ ยางนอกก็เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับ กันตกก็เป็นกันตกสีดำนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะเดี๋ยวพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูนะฮะนี่ฮะ ห้าสิบกิโลต่อลิตรนะครับเติม สองลิตรนี่ขับได้หนึ่งร้อยกิโลนะครับเนี่ยลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึงห้าสิบกิโลนะครับ ส่วน U-Box นะฮะ U-Box ก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ราคาที่ติดมากับรถนะครับเนี่ยห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยนะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะสำหรับเดือนกรกฎาคมนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งสองห้า นะฮะตัวสีเทาแดงปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะตัวนี้ตัวท็อปก็สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับตอนนี้ราคาล่าสุดนะครับราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สีเทานี่สวยนะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีเทานะฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะฮะแบบสตาร์ทเงียบนะฮะ โช้คก็ข้างเดียวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบดัมเบรกนะฮะข้างหน้าดิสข้างหลังดัมนะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับแต่ว่า ไม่มีสตาร์ทขานะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็รับประกันเหมือนกันนะครับแบตเตอรี่รับประกันให้หกเดือนนะครับหรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะฮะ ส่วนระบบเบรกหน้านะฮะ Honda Click ก็เป็นแบบ combine brake นะฮะ กำข้างหลังเบรกหน้าก็ติดด้วยนะครับนี่ฮะ สำหรับเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะฮะ Honda ไม่ได้ทำมาตัว เอ บี เอส นะฮะก็เครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ขึ้นนะฮะ Honda ก็จะทำตัว เอ บี เอส นะฮะก็จะมีตัว Honda Click นะ Honda พี ซี เอ็กซ์ นะฮะที่เป็นตัว เอ บี เอส นะครับแล้วก็ มีอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Giorno นะฮะที่เป็นตัว เอ บี เอส นะครับ นี่ฮะ ข้างหน้าเขาสวยนะครับ นี่ฮะไฟหน้านี่เป็น แอล อี ดี นะฮะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ก็ แอล อี ดี นะครับผมนะ ในส่วนของระบบเบรกนี่จะเป็นแบบ combine brake นะครับ กำข้างหนึ่งนี่ติดสองล้อเลยนะครับนี่ฮะ ต้องรอดูตัวใหม่นะครับว่า Honda Click หนึ่งสองห้า นี่ จะทำ เอ บี เอส เหมือน Giorno หรือเปล่านะครับเพราะว่า Giorno นี่มี เอ บี เอส นะครับกับรุ่นธรรมดานะครับแต่ว่า Honda Click ก็จะเป็นตัว ดิสเบรกนะฮะดิสเบรกธรรมดานะแต่ว่าเป็นแบบ combine brake นะครับผมนะฮะ แล้วก็ต้องรอดูนะครับว่าตัวใหม่ Honda Click นี่ จะทำสี่วาล์วหรือเปล่านะครับนะฮะ แต่ว่ารูปทรงผมว่าทรงนี้สวยนะครับสำหรับคลิกหนึ่งสองห้านะฮะนี่ฮะ body รูปทรงสวยมากนะฮะทั้งไฟนะฮะแล้วก็ไฟท้ายนะฮะสวยนะครับผมว่าทรงนี้สวยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะฮะ บางท่านก็ชอบทรงใหญ่ก็จะเป็นคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ ถ้าชอบแบบเล็กๆก็คลิกหนึ่งสองห้านะฮะก็น่าขี่น่าใช้นะครับราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวล้อแม็กนะล้อแม็กเขาทำมาสวยนะครับนี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ